สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับพี่ลูกครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับคุณนุคาเมล่าครับ
ครับผม ครับผมวันนี้รายการ
พากล้อง
พากิน
ครับเราจะไปไหนกันครับวันนี้
ก็เรามีโครงการที่จะไปพนัสนิคมนะครับ
ครับไปพนัสนิคมไปทำอะไรกันที่ไหนครับ
ที่ไหนครับ
ไปที่ไหนดีครับพนัสนิคม
อ้าวจะงกหน้ามาหน่อยครับดารารับเชิญเราวันนี้นะครับไปที่ไหนครับพนัสนิคมครับ
เสียวเนี่ย ไปโรงเรียนค่ะ วัดเขาคีรีรมย์ค่ะ
วัดเขาคีรีรมย์นะครับ
ไปทำอะไรกันครับ
ทาสีห้องน้ำค่ะ
โอ้แสดงว่าเด็กๆจะต้องมีห้องน้ำใหม่แน่เลย
ทาสีห้องน้ำ แน่นอนเขาคงรอคอยมานานเป็นโครงการของอะไรครับเราต้องไปทาสีห้องน้ำให้เขาเนี่ยครับ
เป็นโครงการของใครครับเนี่ย
ของการใครครับ
นั่นนะสิ
ป๋อง
ครูป่อง all for one
ครูป๋อง all for one
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่าเป็นยังไง
ครับแล้วก็ไปทำความรู้จัก all for one ด้วยครับว่าคือโครงการอะไร
ครับ
ทำไมเราจะต้องไปในรายการนี้
ครับผม
นะครับ
ไปกันครับ
ครับผมบาย
คุณ nu fotoscout ครับ
ครับผมมีอะไรครับผม
วันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ครับ
มีขบวนแห่นำทีมงานเรามาถ่ายทำ
โอ้โห
ด้วยนะครับ
บังเอิญนะครับบังเอิญไปเป็นจังหวะพอดีเนื่องจากว่าวัดและโรงเรียนเป็นสถานที่ที่เดียวกัน
ครับผม
แล้วก็เป็นโชคดีของเราในวันนี้ที่ก็มีขบวนแห่นาค
ครับผม งั้นเราก็อนุโมทนาด้วยครับ
นำหน้าเรา ครับผมก็ขอให้นาคคนนี้ได้บรรลุตามจุดประสงค์นะก็เป็นการกุศลอย่างหนึ่งนะครับผม
ครับผม ครับผม
ครับ
ครับ
วันนี้เรามาถึงยังครับเนี่ยตอนนี้
ถึงแล้วครับโอเคครับ
อ่า
เดี๋ยวเราหาที่จอดยานพาหนะเราก่อนนะครับ
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอพี่ป๋องนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกันว่าพี่ป๋องคือใครครับ
ครับผมอาจารย์วิเศษพยสิทธิ์นะครับ สังกัดโรงเรียนเอกชนนะครับก็เป็นประธานกลุ่ม all for one ครับผม
วันนี้เรามาที่นี่พนัสนิคมโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนวัดเขาคีลมครับ
ครับผม
ตำบลหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ
ครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับ
คือเรามีโครงการสร้างห้องน้ำให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับเราก็ได้มีลงสำรวจพื้นที่แล้วก็จัดงานที่เซ็นทรัลพลาซ่าแล้วก็ได้เงินงบประมาณมาเพื่อจัดสร้างตอนนี้เรามาส่งมอบครับจัดสร้างเรียบร้อยแล้วครับ
อนาคตข้างหน้ามันจะมีโครงการดีๆอย่างนี้อีกไหมครับ
ตอนนี้ที่เราวางโครงการไว้นะครับเราจะสร้างห้องน้ำอีกที่หนึ่งนะครับอีกที่หนึ่งก็คือจะลงสำรวจพื้นที่กันเร็วๆนี้เพราะว่างบประมาณที่เราทำมาได้เนี่ยมันมีเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทครับ
ครับผม เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าโรงเรียนต่อไปจะเป็นโรงเรียนไหนช่วงนี้ผมขออนุญาตขอบคุณอาจารย์ก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้มูลนิธิสุภมิตรแห่งประเทศไทยมาช่วยอะไรในงานนี้เป็นตัวหลักตัวจักรสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ก็เป็นตัวกลางในการประสานงานระหว่างโรงเรียนกับสปอนเซอร์ค่ะ
แล้ววันนี้ มาตั้งแต่เริ่มค้นหาโรงเรียนเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นอยู่ในการดูแลของมูลนิธิสุพรรณิมิตรอยู่แล้วค่ะ
แล้ววันนี้มาให้อะไรบ้างครับ
มาเลี้ยงขนมหลักๆเลยคือมามอบห้องน้ำก่อนมาเลี้ยงขนมแล้วก็เลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กๆค่ะ
และโครงการต่อไปข้างหน้าจะมีอะไรอีกครับ
ก็จะเป็นห้องน้ำอีกอย่างนี้แหละค่ะ แต่ต่อตอนต่อไปน่าจะเป็นที่สระแก้วเดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่าผมช่างหานครับผม
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่ สำนักกบกครับ
อ๋อนอกกระบอก
คือเป็นตำบลครับผม
ตำบลนะครับอยู่ในชลบุรีนี่เอง
อ่า ครับผม ครับผมชน
ครับผมวันนี้มาทำอะไรที่โรงเรียน
ก็วันนี้ผมก็พาทีมช่างมาซ่อมพวกโต๊ะเก้าอี้ของทางโรงเรียนนะครับผม
ครับผมอ๋อ
อ่า ตัวไหนที่มันโยกคอนเราก็มีการปรับปรุงยึดทำให้มันแน่น
ประมาณกี่ตัวครับวันนี้ที่สังเกตได้
อันนี้ก็ ประมาณ
คงยี่สิบสามสิบตัวเนาะ
อ่าครับผม
ครับโอเคครับ
ครับ
สวัสดีครับ
Siento el ritmo y el calor de tu cuerpo en mi interior. Esta noche
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่เป็นกลุ่มที่มีพลังที่สุดในจังหวัดชลบุรีดูจากหน้าตาแล้วทุกคนก็เป็นผู้ที่มีจิตใจแล้วก็จะอาสาช่วยพี่น้องชาวชลบุรีแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับอ่าสวัสดีครับ ผมชื่อสมชายณอำไพนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าต้นนะครับผม
ครับเป็น
ครับเป็นแอดมินของเพจ msx ชลบุรีครับผม
ครับอีกท่านหนึ่งครับผม
ครับสวัสดีครับผมชื่อกิติอรุณโชคครับชื่อเล่นชื่อแฮกครับก็เป็นแอดมินชลบุรีเหมือนกันครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ ชื่อจักรพันธ์ครับ ชื่อเล่นชื่อใหม่ครับผม เป็นอ่าแอดมินช่วยทำเพจชลบุรีครับ
โอเคครับแล้ววันนี้ที่มาที่โรงเรียนนี้มาทำอะไรกันครับ
อ่าก็มาบริจาคสิ่งของครับ ได้รวมเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับผมมาบริจาคสิ่งของแล้วก็ทุนการศึกษาให้น้องๆ ครับผม
ขนมนมเนยอะไรของเล่นอะไรเงี้ยครับ
ครับมีจำนวนทั้งหมดกี่คันครับ
อ่าถ้ารวมจริงๆกลุ่มมันเกินห้าสิบคันครับแต่วันนี้ที่สละมาได้ก็สามสิบสามคัน
ครับผมโอเคครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เขาจะมีกิจกรรมอะไร ที่โรงเรียนแห่งนี้บ้างโปรดติดตามชมดูนะครับช่วงนี้ต้องสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Siento el ritmo y el calor de tu cuerpo en mi interior. Esta noche estoy aquí, sabes que voy a por ti. Hoy que el sueño es realidad, líbrame de la soledad. Te voy a enseñar a amar, jugaremos a besar. Fantasía de amor, oh, oh, dame ya tu calor, oh, oh, quiero probar tu sabor, oh, oh, ayúdame.
ครับวันนี้มาเจอดาราที่หล่อที่สุดในประเทศไทยทั้งสามท่านเลยนะครับ ตอนนี้กำลังมีน้ำจิ้มกันคนละถ้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
สวัสดีครับผมณเดชน์คุกิคุกคุกนะครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ผมบอยฮะก็สนุกครับผมนี่มาทำกิจกรรมดีๆครับก็มีมาอีกสองคนนะครับ
ครับ
เสื้อชมพูนี่
ครับ
โก
โกครับ
โกครับ
ครับ
ครับ
โก โกอะไรวะ
โกไหน
โกครับแถวรัชโยธินนะครับ
โกเวครับโกเมนเลยฮะนี่
โกเมนนะฮะลุกขึ้นมานี่ครับ
ผมบอลพลาดอนศรีชาพันธ์ครับ
บ้านั่นมันนักเรียน
บอลวิทยวัฒน์นะครับ
ครับผม
ยินดีมากฮะ
เป็นไงครับคุณบอลวันนี้พี่ก็ถามมาว่ารู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
รู้สึกเหม็นมากเลยครับตอนนี้
ครับผม
เอาความรู้สึกที่มาช่วยกิจกรรมน้องๆในวันนี้ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างบอล
รู้สึกดีมากครับแล้วคุณจะก้มลงไปตรงนั้นทำไมคุณโก ผมรู้สึก
อ๋อครับเออขอโทษครับพี่
เห็นไหมฮะว่าเราทั้งสามคนนะครับมีความขยันนะครับหรือว่ามีความตั้งใจเนี่ยที่จะสร้าง เขาเรียกอะไรเติมสีสันนะครับให้กับน้องๆนะครับที่โรงเรียนวัดวัดอะไรนะพี่
เขาคีรี
วัดเขาคีรีลมครับ
นี่โอ้โหเป๊ะมากเลย
คุณจะไม่ค่อยไหวนะคุณบอยนะฮะ
ยืนยังจะหลับเลยครับผม
ครับ
โอ้โห
บ่งบอกว่าพวกเราทั้งสามคนมีความสุขมากนะฮะที่ได้มาทาสีแล้วก็มาช่วยน้องๆในสร้างห้องน้ำได้มีห้องน้ำใช้นะครับ
ใช่ครับ
ดีมากครับ
ตอนนี้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่
Soledad, te voy a enseñar a amar, jugaremos a besar, fantasía de amor, oh, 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 oh. Siento el ritmo y el calor.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามสาวนี่มาจากไหนกันครับ
มาจากเพชรพิทยาคมค่ะ
แล้ววันนี้มาทำภารกิจอะไรกันครับ
มามอบห้องน้ำค่ะ
มามอบห้องน้ำให้กับน้องๆเอ่อโรงเรียนวัดเขาคีรีรมย์ค่ะ
แล้วเป็นไงครับสนุกไหมครับมาห้องน้ำ
สนุกค่ะ
และอีกท่านหนึงล่ะครับ
สนุกเหมือนกันค่ะ
มาทำอะไรมาครับนอกจากมอบห้องน้ำอีก
มาช่วยปลูกต้นไม้มาแบบทาสีโรงเรียนใหม่ค่ะ
และอีกท่านหนึงล่ะครับ
ก็มาช่วยทำความสะอาดอาคารค่ะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ค่ะ
ทั้งสามท่านนี้เป็นจิตอาสานะครับ จะฝากอะไรกับเพื่อนๆทางบ้านไหมครับ
ก็ขออยากให้เพื่อนๆนะคะ มีโครงการดีๆแบบนี้ก็อยากให้เข้ามาร่วมกับโครงการดีๆแบบนี้ อีกมากมายหลายๆอย่างนะคะ ขอบคุณค่ะ
หนูรู้สึกดีใจที่พี่เขามาแจกของผู้ใหญ่ใจดีมาแจกของหนูค่ะ
เป็นไงบ้าง
หนู ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อ๋อแล้วจะเอาของที่ได้นี่ไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างครับผม
ก็หนูก็เอาไปแบ่งให้น้องๆที่บ้านด้วยค่ะ แล้วก็เอามาแบ่งพี่ๆข้างๆบ้านด้วยค่ะ ที่เขาไม่ได้มาค่ะ
ดีครับผม งั้นก็รบกวนเวลาหนูเท่านี้นะจ๊ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรกันเนี่ย
โรงเรียนวัดเขาคีรีลม
จ้าเก่งมากที่ยังจำชื่อโรงเรียนตัวเองได้ วันนี้มีใครมาทำอะไรกันบ้างไหมครับ
มีค่ะมีผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
เอาอะไรมาแจกบ้างครับ
อุปกรณ์การเรียนกับขนม
เราอย่างนั้นแล้วยังมี
ห้องน้ำ
เหรอห้องน้ำให้ให้เด็ก เล็กใช่ไหม
ค่ะ
แล้วหนูชอบอะไรมั่ง ชอบขนมไหม แล้วหนูล่ะชอบอะไร
ชอบอุปกรณ์การเรียน
ชอบอุปกรณ์การเรียนเหรอโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรเนี่ยสองคนเนี้ย
อยากเป็นหมอ
เป็นหมอทั้งคู่เลยเหรอดีแล้วล่ะจะได้มารักษาพวกโฟโต้สเกลเนาะ อย่างนั้นหวัดดีลุงลุงอา ไปละเท่านี้นะหวัดดีค่ะ สวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับและภูมิใจยังไงบ้างครับกับโครงการในวันนี้ครับ
ครับผมชื่อว่าที่ร้อยตรีรังสฤษดิ์ศรีสวัสดิ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาคีรีลมนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรีเขตสองโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้มาสนองความต้องการ แล้วก็ แก้ปัญหาในเรื่องของเด็กเล็กที่ต้องใช้ห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกสุขอนามัย คราวนี้ต้องขอขอบคุณในนามของโรงเรียนวัดเขาคีรีลมในนามของตำบลหัวถนนที่ได้มีผู้มีจิตศรัทธานำจตุปัจจัยนำเงินนำทองและนำกำลังมาช่วยในการพัฒนาให้เกิดห้องน้ำห้องส้วมเพื่อสุขอนามัยของหนู ต้องขอกราบขอบคุณอย่างยิ่งในความมีน้ำใจในนามของตัวแทนของบ้านแหลมเขาแล้วครับ และต้องขอขอบคุณนะครับโฟโต้สเกลที่ได้มาบันทึกความทรงจำดีๆให้พวกเราได้ ชมกันในโอกาสต่อไปขอบคุณมากครับโฟโต้สเกลครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
วันนี้ก็มาช่วงสุดท้ายของพากล้องพากินวันนี้เรามาถึงโรงเรียนวัดเขาคีรีลมอำเภอพนัสนิคม นะครับ วันนี้เรามาทำอะไรนะครับ
มาทาสีห้องน้ำให้กับเด็กเล็กๆในเนสเซอรี่ของโรงเรียนแห่งนี้ครับ
อ๋อครับก็ได้เห็นศิลปินดารามาช่วยกันมากมายนะครับ
ผมก็ดูๆแล้วทางโฟโต้เกาก็เป็นดาราเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ครับ
แล้ววันนี้สรุปว่าวันนี้เรามาพากิน พากล้องมาแล้วพากล้องมาเที่ยวแล้ว เดี๋ยวไปดูเรื่องว่ากล้องอะไรแล้วพากินวันนี้เราได้กินอะไรครับ
ก็น่าจะเป็นขนมจีนนะฮะมีขนมจีนส่วนผมทำทานไข่เจียวกับข้าว
อืม
อร่อยมากเลยครับ
ก็โอเคนะครับเพราะแม่ครัวที่นี่ก็ฝีมือดีนะครับเป็นอาหารพื้นบ้าน
นอกจากนี้แล้วผมว่ากล้วยเขาอร่อยนะครับ
กล้วยอะไรนะครับ
น่าจะเป็นกล้วยอะไรกล้วยทับหรือกล้วยอะไรที่กล้วยอะไรเนี่ย
อ๋อ กล้วยเบรกแตก
กล้วยเบรกแตกอร่อยมากครับ
ใช่ครับอร่อยครับเพราะว่า
มันเหมือนกับกล้วยกล้วยบ้านเราไหม
ก็กล้วยฉาบนั่นแหละครับ
กล้วยฉาบแต่เขาเรียกกล้วยเบรกแตก
ครับผมเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ไม่ทราบครับผม
มันอร่อยจนหยุดไม่ได้
มันอร่อยจนหยุดไม่
เหมือนรถที่เบรกแตกวิ่งไปแล้วหยุดไม่ได้
อ๋อ อ๋อนี่
นะครับก็เขาเลยเรียกว่า
กล้วย เบรกแตก
ครับผมเท่านั้นเอง
งั้นก็ขอให้ทุกท่านที่ชมรายการเราอยู่ในขณะนี้ขอให้ทุกคนทำงานทำสิ่งใดก็ตามขอให้ทำแล้วกล้วยกล้วยประสบความสำเร็จทุกคนครับ
ครับ ใช่ครับอย่างที่โบราณเขาว่า อะไรก็กล้วย
อะไรก็กล้วย
ครับผมงั้นสรุปว่าวันนี้พากล้องพากินเรามากิน
กล้วย
กล้วย
เบรก
แตก
ครับขอบคุณครับพี่ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับผม
Siento el ritmo y el calor de tu cuerpo en mi interior. Esta noche estoy aquí, sabes que voy a por ti. Hoy que el sueño es realidad, líbrame de la soledad. Te voy a enseñar.
นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราพากล้อง หกสิบ ดี แล้วก็พามากินชาเขียว ร้านนี้ไม่แน่ใจว่ารสชาติเป็นอย่างไร แต่คิดว่าเดี๋ยวขอลองชิมดูก่อน เราเป็นคนที่ชอบทานชาเขียวอยู่แล้วด้วย แต่บรรยากาศในร้านจากฉากที่กำแพงก็เริ่มต้นจาก เอ่อรู้สึกจะเป็น หอไอเฟลทาวเวอร์ ค่อนข้างจะดูแล้วงดงามพอสมควร ตอนสมัยที่ผมยังเด็กอยู่ผมก็จบไปจากที่นั่น อยู่โคนต้นไม้
วิ่งวิ่งเล่นใต้หอไอเฟลเลย
อ่าวิ่งเล่นตีจับอยู่ใต้หอไอเฟล
แล้วก็
อ่า แล้วก็
กลางคืนขายปลาหมึกปิ้งแถว
ขายปลาหมึกวิ่งอยู่แถวๆนั้น ตอนนี้เรามาอยู่ที่พนัสเราอยากรู้จริงๆว่าที่นี่ชื่อร้านอะไร คุณน้องครับที่นี่ชื่อร้านอะไรครับ
ร้าน ร้านมิลกี้มินคอฟฟี่ค่ะ
ครับโอ้แล้วน้องชื่ออะไรจ๊ะ
มินค่ะ
เฮ้ยทำไมชื่อเดียวกับร้านเลยครับ
เป็นเจ้าของร้านค่ะ
อ๋อเป็นเจ้าของร้านเหรอครับโอ้ยดีเลยอายุน้อยมากเลยเป็นเจ้าของร้านแล้วที่นี่อะไรอร่อยครับ
ค่ะ
มีพวกอะไรมั่ง มี
ชาเขียว
และ
ชานมค่ะ
เหรอแล้วอะไรอร่อยสุดที่นี่
ชาเขียว
ลูกค้านิยมทานอะไรกันมากที่สุด
อืม ชาเขียวค่ะ
ชาเขียวเหรออันนี้เรียกชาเขียวปั่นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไหนขอส่งมาให้ชิมนิดนึงครับ ชาเขียวปั่นนะครับอืมเดี๋ยวขอชิมดูหน่อยนะครับ อื้อหือ รสชาติอย่าให้พูดถึงเลย ไม่ใช่ธรรมดาครับ อร่อยพอสมควร สมแล้วกับที่เจ้าของร้านคุณน้องตัวเล็ก น้องบอกว่าชาเขียวที่อร่อยครับ แล้วค่อยตามเราต่อไปว่าเราจะไปทานที่ไหนนะครับ สวัสดีครับน้องครับ รสชาติของชาเขียวที่นี่ อยู่ในขั้น ระดับบนนะ ยอมรับเลยว่าอร่อย ชาเขียวอร่อยประมาณนี้ถือว่าอร่อยครับ สุดยอดจริงๆครับ
I never be alone, be alone, be alone. 'Cause you are in my soul, in my soul, in my soul. I never make you cry, make you cry, make you cry. You give me sunrise with your smile. I never be alone, be alone, be alone. 'Cause you are in my soul, in my soul.